พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณโมนิกา เอ แอนเดอร์มาน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ปฏิเสธที่จะเข้าร่วม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ ห้า ข้อ สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่า ตาแทนตาและฟันแทนฟัน ฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน ก็จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย คุณโมนิกาเอ แอนเดอร์มาน เป็นพยานว่า
ปีนี้ดิฉันได้เข้าร่วมหลักสูตรการขับรถเชิงป้องกัน ที่ออกแบบมาเพื่อสอนให้ผู้ขับขี่เรียนรู้เทคนิค และทักษะในการขับขี่ที่ปลอดภัย ระมัดระวังอุบัติเหตุ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงและอันตรายจากการขับขี่ ในชั้นเรียนประกอบด้วยหลายวิชา มีวิชาเกี่ยวกับอารมณ์โกรธที่เกิดขึ้นระหว่างการขับขี่ด้วย คุณจะทำอย่างไร ครูผู้สอนพูดกับดิฉัน คุณจะทำอย่างไรเมื่อเผชิญกับอารมณ์โกรธบนถนน ดิฉันตอบว่า มีหลายครั้งที่คนอื่นบีบแตรไล่ให้ดิฉันเร่งความเร็วบ้าง ขับรถตัดหน้าบ้าง หรือเบียดตกถนนบ้าง ไม่ต้องทำอะไร ดิฉันตอบครู แค่ขับไปตามทางของตัวเอง นั่นสิ คุณครูพูด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อย่าไปเติมเชื้อไฟความโกรธของผู้ขับขี่คนอื่นด้วยการตอบโต้กลับไป มันไม่เป็นผลดี แค่ไปตามทางของคุณเอง ดิฉันคิดว่านี่ควรจะเป็นแนวทางของดิฉันในด้านอื่นๆของชีวิตเช่นกัน การเติมเชื้อเพลิงให้กับไฟแห่งความโกรธของผู้อื่น ไม่ได้ทำให้อะไรๆดีขึ้น ในพระคัมภีร์มัทธิว พระเยซูทรงเตือนเราให้หันแก้มอีกข้าง ให้คนที่ทำร้ายเรา ด้วยเหตุนี้ ดิฉันจึงได้พบรอยยิ้มที่เป็นมิตร คำชมเชย เรื่องตลกขบขัน การไม่ตอบสนองกลับไป สามารถปลดอาวุธสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้อย่างรวดเร็ว เราจะหาวิธีสร้างสรรค์อย่างไรได้บ้าง ในการหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ผู้ที่ทำร้ายเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความโกรธถูกปลดอาวุธ เมื่อข้าพเจ้าปฏิเสธที่จะเข้าร่วม และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคนขับรถทางไกล ข้าแต่พระบิดา ขอทรงช่วยข้าพระทั้งหลายที่จะเป็นแบบอย่างที่อ่อนสุภาพในความดี ความอดทน และในความเมตตาของพระองค์ในทุกสถานการณ์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ